บ่ต้องมาเม้นโอดครวญดอก ว่ากูสอนลูกบ่ดี เพราะว่ากูกับลูกบ่แม่นคนดี นั่งหายใจฟืดฟืดอยู่ซื่อๆก็ผิดแหละ หมาสีโคตรแม่งบอกคนนั่นนินทาแทนที่สิเตือนอย่าไปนินทากันออกสื่ออย่าไปไปไปประจานกันออกสื่อเสือกเข้าข้างคนนินทาสแตกแดกเขาบ่เฮาลบพ่อแม่มุโพศพแดกเขาอยู่ยังเว้าพื้นคุณซัวซ้ำน้ำหมาสันดาดหมาแทนที่สิสอนกันเม่นว่าซั่นเม่นมีตั้งแต่หยาบคายสูคือบ่สอนกันกูสอนลูกแบบนี้บ่มีปัญหาบ่ในเมื่อสูซัวก็สูซัวซ้ำน้ำหมาสิไปดีก็สูหาสิแตกหยังใหญ่สิตายซ่าเด็กน้อยบ่ดูแลเด็กน้อยสัวซ้ำน้ำหมาเว้าพื้นเด็กน้อยกัดได้แต่เด็กน้อยน่ะมากัดกูนี่เอ้ยกัดเด็กน้อยกัดผู้เฒ่ากัดคนบ่มีทางสู้สัวซ้ำน้ำหมาบ่ต้องมาเรียกร้องอิหยังทั้งสิ้นกูบอกแล้วว่ากูซัวกับพ่อสูสูซัวก่อนสูเฮ็ดซัวก่อนสูเฮ็ดซัวมาหลายเทื่อแล้วบ่ต้องมาอดควรหาความดีกับกูเพราะกูบ่แม่นคนดีกูดีเฉพาะกับลูกกูคนเดียว นอกนั้นซัวมากกูก็ซัวกลับ
พี่น้องฟังแล้วรู้สึกจั่งใดครับ อันนี้มันเป็นแม่ฮักคือเป็นแม่ซัง สอนคนก็น่าสิสอนให้มันได้ดีครับ บ่แม่นสิสอนให้ชั่ว เบิ่งคำเว้ากะรู้ล่ะครับ สำเนียงส่อภาษากริยาส่อสกุลครับ มันใช้ได้นะครับ มันสมควรต้องไปหาหมอแล้วครับ ที่เว้าแบบนี้เนาะครับเนาะ เพราะว่าก่อนหน้านั้นนะครับ มันก็มีประเด็นที่เว้าเกี่ยวกับศิลปินในค่ายนี่แหละครับ คนหนึ่งเลยล่ะ เอาง่ายๆโลด แล้วก็ล่าสุดผู้ใหญ่บ้านแล้วก็ได้โพสต์นั่นแหละครับ ของค่ายโตเกียวมิวสิกเนาะ บอกว่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายนนี่ค่ายโตเกียวมิวสิกจะแถลงข่าวเรื่องศิลปินที่จะมีการปรับเปลี่ยนโยกย้าย ผู้บริหารและก็ทางค่ายตัดสินใจอย่างเป็นเอกฉันท์ จบไลฟ์สดรอบ อี พี สิบแปด ก่อน แล้วมาฟังกันนะคะ ซึ่งเพิ่นได้เว้ากันนะครับ ปรึกษากันพอสมควรนั่นล่ะ คือปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแล้ว มันก็บ่ดีขึ้น มันเป็นจั่งใดมีแต่เลวลงแท้บ่ คือไปโรงเรียนก็บ่ไปนี่บ่ มันแม่นคนนี่บ่ เออ บอกให้พักก็บ่ไป ไปพะวอขึ้นเวทีโน่นเวทีนี่ อยากไปหารับหางานเอง จั่งซี้ล่ะครับ ปล่อยให้มันไปเปิดค่ายเอาเองพู้นครับพวกนี้ แทนที่สิอยู่ตามหน้าที่ของตัวเจ้าของมองๆแม่งๆ ยิ่ง แม่ฮักอัดคลิปออกมาแบบนี้แล้วนะครับ ถ้าแม่นผมก็ฟ้าผ่าแล้งโลดล่ะ มึงออกในมื้อนั้นโลดล่ะ มึงสิเก่งโพดเก่งโพ มันก็เกินไปดอกครับ คำเว้าคนบ่นี่ มันกินหยังครับมาเว้าแหม เว้าคำบ่คำแม้แต่สัวซ้ำน้ำหมาอยู่หั่น อยู่ใกล้ๆเนาะครับเนาะ โอ้ย บักกอกทางเล็บนี่เนาะ ใส่เอาเนี่ยนะ ผู้ใดอยู่ใกล้ๆแหม มาคันแขวแทนนะครับ อิหยังก็สิว่าโพดโพโมลี ฮักหลาย สอนลูกบ่ถูกทาง พ่อแม่รังแกฉันเคยได้เรียนบ่น้อครับ ปานนั้นเด้าว่ารังแกเด็กรังแกเด็ก ไผไปรังแกอยู่หั่น มีแต่เขาอยากให้ได้ดีนะเขาปล่อยให้ไปรักษาไปปัวอยู่หั่น ไปนำกันแน่นะนั่น มันพอไปปัวนำกันแล้วล่ะครับ แต่สิสั่งผมเด้ ผมบ่งึดดอก ก็เว้าตามความเป็นจริงนี่ล่ะ อย่างที่เห็นอย่างที่เว้าออกมานี่ มันเว้าแต่ละคำมา มันสมควรบ่ครับ ต้องขออนุญาตเด้อครับเด้อคลิปนี้แหม มันสุดสิทนอีหลีครับ มันเกินไป กะใช้วิจารณญาณล่ะครับ ในการเบิ่ง ในการชม ในการที่ผมพูดออกไปจั่งซี้นะครับ หรือว่าแฟนคลับ เอฟ ซี รู้สึกจั่งใดครับ อยากถามจริงๆนะครับว่าคนที่เว้าจั่งซี้แล้วมันลื่นหูบ่ครับ มันมีความสุขในการฟังบ่ มีแต่ด่าจั่งซี้บ่ มันก็เกินอีหลีครับ มนุษย์มนาเขาก็บ่เป็นนั่นดอกครับ มันน่าสิเว้าได้ดีกว่านี้ ถ้าว่าฮักลูกฮักหลานฮักเด็กน้อย มันบ่แม่นสิมาใช้อารมณ์จั่งซี้ สิไปใส่สิไปว่าเพิ่นอิหยัง บ่ต้องว่าแล้วครับ ผู้บริหารเพิ่นก็เบิ่งของเพิ่นนั่นล่ะ เมื่อคนมันซ้ำๆซากๆผิดอยู่หั่น อย่าสะไปปล่อยไว้โดนครับ ถ้าแม่นผมเปิดอาลัดได้โดนเนาะครับ บ่จงไว้ตัว ไปหาเฮ็ดหยังก็ไปโลด เอาไปอยู่นำพวกจั่งซี้ล่ะครับ คือกัน อืม ถ้าบ่ซั้นมันก็สิบ่ยกดากดมปานนั้นบ่ มันก็เกินไปอยู่นะครับ เออ มันสมควรสิเว้าให้มันดีกว่านี้ ผู้หลักผู้ใหญ่นั่นน่ะ อันนี้มามีแต่เว้าคำด่าคำหยาบคายทั้งนั้น เว้ย อืม ผู้ใดอยู่ใกล้ๆก็ไปเบิ่งนะครับ ไปยามเพิ่นแหน่ คือปากคักแท้ กินอิหยังวะ ก็เกินไปเว้ย แทนที่สิเว้าให้มันดีๆ สิประนีประนอมแฮงที่สิมันสมานกันได้ อันนี้เฮ็ดหยัง แฮ่งมีแต่เว้าไปหนักหนา กูอยากสอนลูกแบบนี้ โอ้ย ไปสอนเอาแหน่นะ อืม สอนเอาโลด มันผู้ใดอ่อนซ้อนดอก เว้ย เฮ็ดหยังก็ไปเบิ่งเอากันนะครับ ร้องเพลงให้กันฟังอยู่หั่นล่ะ เสียงบ่เบียมๆนี่เว้าว่าเสียงดีแฮง บ่อยากเว้าดอก ขนาดคนหลายคนเขายังฟัง เสียงแหล่แรงอยู่ ร้องก็บ่ถืกคีย์ก็มี เสียงไปจำฮอดเนื้อร้องก็บ่ได้ ยังสิมาว่าคักอยู่ มันบ่พิจารณาเบิ่งจักหน่อยเลยบ่ มันแฮ่งเฮ็ดให้ร้าวไปเรื่อยเนาะครับเนาะ แทนที่สิดีขึ้น โอ้ย หมดคำสิเว้าเลยล่ะครับ จักสิเอาหยังมาเว้าเนาะ มันมีแต่คักไปเลยมาแม่นตีกลองสุดอะ สัวซ้ำน้ำหา สัวซ้ำน้ำหา โอ้ย ถ้วยซ้ำน้ำมาก่อนเพิ่นก็ว่าไปโลด มักหลาย เอฟ ซี พอใจบ่ครับในการที่เพิ่นเว้าแบบนี้ อืม มีความรู้สึกแบบใดครับ คอมเมนต์ได้เลยครับ เต็มที่ครับ เต็มสตรีมครับ อย่าสะไปปล่อยไว้ ปล่อยไว้เฮ็ดหยังครับ มันบ่เป็นคนดีดอกครับแบบนี้ คนดีเขาบ่เฮ็ดจั่งซี้ บ่เว้าแบบจั่งซี้ดอก มันต้องคิดดีพูดดี แล้วก็ทำดีนั่นคือคนดี อันนี้แฮ่งมีแต่อิหยังบุ มีแต่คำเว้าที่ โอ้ย บ่รู้จักอิหยัง โอ้ย อย่าปล่อยไว้ครับ ปล่อยไว้ก็บ่มีประโยชน์ดอก คนอิหยังยังคิดได้คิดอกุศลแบบนี้ปากแหม โอ้ย แทนที่สิเอาไว้ยำข้าวดีๆเนาะครับเนาะ ไปหายำอย่างอื่นซะ เออ นั่นล่ะ อิหยังนี่ล่ะครับ ผู้ใดคอมเมนต์นี่แสดงความเห็นเต็มที่เด้อครับเด้อ โลดบ่ว่ากันครับ คลิปนี้